พระมหากัจจายนะนี่เป็นผู้ รูปร่างลักษณะสวยงามผิวพรรณวรรณะเสร็จสวยงดงาม เมื่อท่านได้เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ไปโปรดคณะศรัทธาญาติโยม หลายๆแห่ง แต่คราวนั้นท่านไปที่เมืองเมืองโสระยะคงจะเป็นแคว้นหรือนิคมหนึ่งของกรุงสาวัตถีทีนี้ท่านไปอยู่เมืองนั้นท่านก็ไปบิณฑบาตตอนเช้า เดินบิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้านในตัวเมืองทีนี้พวกเศรษฐีหนุ่มมีบริวารคนละสี่ห้าร้อยก็นั่งยานออกมาตอนเช้ามาเพื่ออาบน้ำตอนเช้านะนั่งรถมานั่งรถม้ามาก็เห็นพระมหากัจจายนะเดินสวนทางไปท่านจะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านมีเศรษฐีลูกของโสระยะ เด็กหนุ่มคนนี้ก็เป็นลูกเศรษฐีของโสระยะ แต่พอเห็นพระมหากัจจายนะท่านคิดขึ้นมาโอ้โหพระองค์นี้ทำไมสวยงามขนาดนี้โอ้เราอยากจะได้อยากจะได้เมียของเราเนี่ย แฟนของเราเนี่ยสวยเหมือนกับพระองค์นี้ว่าและก็ผิวพรรณของท่านกับเหลืองอลามสวยงามอีกต่างหากโอ้เราอยากจะได้เมียของเราสวยงามอย่างนี้ว่ะแต่ตามไม่จริงเขาก็มีแฟนแล้วนะเขามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนแล้วว่ากันนะแต่นี่เขานั่งยานไปนะไปเห็นพระมหากัจจายนะเขาก็คิดอย่างนั้นขึ้นมาเลยพอคิดเท่านั้นแหละอยากจะได้มหากัจจายนะพระมหาเถระเป็นเมียว่างั้นเพราะว่ารูปร่างท่าน สวยงามหน้าตาของท่านสวยงามผิวพรรณของท่านสวยงามพอคิดเท่านั้นแหละบาปเป็นบาปนะบาปอกุศลวิ่งตบเข้ามาหาเขาเลย เขากลับกลายเป็นผู้หญิงในเดี๋ยวนั้นเลย เขาโทษตายข้าทำไมเป็นอย่างนี้พอจากนั้นพอเองตัวเองเป็นผู้หญิงเสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุมมล่อมก้อมแก้ม พอไปถึงถึงใกล้ท่าน้ำเขาก็หลบออกจากหมู่เพื่อนเลย เพราะว่ามีเพื่อนเศรษฐีด้วยกันเศรษฐีหนุ่มด้วยกันไปอาบน้ำเวลาเขาไปเขาจะไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะ แต่เพื่อนสนิทกันมีอยู่คนหนึ่ง แล้วก็มีบริวารเหมือนกันกับเศรษฐีโสระยะเหมือนกันเขาก็ไปอาบน้ำเลยอันนี้ก็ทำท่าบล่อมก้อมแก้มหลบหลบออกจากหมู่เสร็จแล้วก็เปิดแหนบเลยทีนี้ว่างั้นเถอะ หนีแบบเตลิดเปิดเปิงเลยว่างั้นเถอะเพราะตัวเองมันผิดปกติทำไมเราจึงกลายเป็นผู้หญิงไปได้ทั้งที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยไปก็นู่นเดินไปเมืองตะกศิลานู่นนะเดินไปคนเดียวแล้วงั้นเถอะไอ้พวกเศรษฐีพออาบน้ำเสร็จแล้วก็โสระยะไปไหนวะก็ถามหา ค้นหาที่ไหนก็ไม่เจออ้าวไม่ใช่ตกน้ำตายเลยเหรอเนี่ยเอ้าไม่ใช่นะลงมาเราก็ยังไม่เห็นลงท่าน้ำนะที่มาเห็นตามฝั่งแล้วก็เห็นก็หายไปเลยไม่รู้หายไปไหน แต่นั้นก็ค้นแถวนั้นก็ไม่มีพอนี่มีก็กลับมาบ้านกลับมาเลยไปบอกให้พ่อแม่เออโสระยะกลับมาได้ยังทางผู้นี้ก็ไม่เห็นหน้าไม่เห็นเอาไม่เห็นยังไงคิดว่าเขาไม่ได้อาบน้ำเขามาก่อนแล้วนะทางพ่อแม่เอามันไปยังไงโสระยะลูกชาย จากนั้นเขาค้นหาที่ไหนก็ไม่เจอผลที่สุดเขาก็เลยโอ้ตายแน่ๆล่ะหลายวันเข้าต่อหลายวันเข้าผลที่สุดก็เลยทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างพวกเราจากนั้นโสระยะเนี่ยก็ เดินเตลิดเปิดปัง ไปอยู่กับพวกเกวียนพ่อค้าเกวียนเหมือนกันแต่ ไปเมืองตะกัศิลานะไปทางนู้นก็ไปเจอกับลูกเศรษฐีอีกเหมือนกันแต่ ไปลูกไปเศรษฐีเศรษฐีคนนั้น ไม่มีพัญญาลูกเศรษฐี เขาก็เลยเห็นหญิงสาวคนนี้ว่าหน้าตาดีเลยก็เลยแต่งงานอีกแต่งงานกับลูกเศรษฐีเหมือนเมืองตะกัศิลาพอเป็นผู้หญิงขึ้นมาแล้วมีลูกสองคน ที่อยู่เมืองนี้ก็ทางนี้ก็ได้ลูกสองคนเหมือนกันมีภรรยาอยู่ที่เมืองโสระยะเนี่ยมีลูกสองคน พอไปเป็นผู้หญิงก็ได้ลูกสองคนอีก ที่เมืองตะกัศิลา จากนั้น ตะแกก็อะไรทำมาค้าขายอยู่กับสามีนั่นนะแต่นี้เพื่อน เพื่อนอยู่เมืองโสระยะเนี่ยเอาสินค้าบรรทุกไปเพื่อจะขายเมืองตะกศิลาเกวียนห้าร้อย ทีนี้นางโสระยะเนี่ยได้ยินว่าเศรษฐีเขาจะมาจากจากเมืองโสระยะเนี่ยจะเป็นใครนะเศรษฐีหนุ่มหรือเศรษฐีใครที่จะมาขายของเนี่ยนางโสระยะเนี่ยขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วเปิดหน้าต่างแง้มหน้าต่างดูนั่งนั่งอยู่หน้าต่างพอเห็นโอ้เพื่อนของเราเนี่ยว่าเพื่อนของเราเพื่อนสนิทของเราเนี่ยว่า มาขายของในเมืองเนี่ยเกวียนห้าร้อยเนี่ย ก็ได้บอกให้ลูกน้องไปไปเชิญหัวหน้าเศรษฐี ที่เป็นหัวหน้าพ่อค้าเกวียนเข้ามาหาเราด้วย แต่นี่ก็นางนี่ก็จัดจัดของอย่างดิบดีว่างั้นเถอะแปลว่าต้อนรับแขกผู้ใหญ่ที่มีเกียรติที่สุดว่างั้นเถอะจากนั้นลูกน้องก็ไปเชิญมาเชิญมาเศรษฐีนี่ก็โตเต๋ก็เดินเข้ามาพอมาเห็นก็เลยถาม เออคุณรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร ผู้หญิงคนนี้ก็ว่ารู้ทำไมจะไม่รู้เธอรู้ไหมว่าไอ้โสระยะนะเศรษฐีหนุ่มก็ว่ารู้เป็นเพื่อนของเรานะเป็นเพื่อนของเราแท้ๆแล้วเรารัก สนิทสนมเขามากแต่เขาเขาหายไปไหนก็ไม่รู้วันนั้น ชวนกันไปอาบน้ำพออาบน้ำเขาหายไปในท่าน้ำเลยว่าหายไปไหนจนพ่อแม่เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงเขาแล้วงั้นตั้งแต่บัดนั้นมาก็หายเงียบไปเลยว่างั้น ผู้หญิงคนนี้ว่า คุณรู้ไหมเนี่ยคนที่หายไปนั่นน่ะนั่นแหละคือฉันนี่แหละ เออคือฉันนี่แหละเป็นโสระยะ เศรษฐีหนุ่มคนนั้น คุณทำไมพูดอย่างนั้นคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย เพื่อนของผมเป็นผู้ชายรูปหล่อเหมือนกับลูกเทวดาเลยงั้นเออทำไมคุณจะมาพูด ว่าคุณเป็นโสระยะได้ยังไงผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่เชื่อเหรอพ่อแม่ของฉันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ไล่เลียงถูกหมดเลยท่านเออตะลึงเลยทำไมเป็นผู้หญิง ก็ทำไม เห็นไหมวันนั้นนะพระมหากัจจายนะเถระของเรา เดินผ่านมาเนี่ยฉันคิดในใจว่าโอ้ฉันอยากจะได้เมียสวยๆอย่างท่านพระมหาเถระองค์นี้จริงๆฉันอยากจะได้ผิวพรรณภรรยาของฉันอย่างพระเถระองค์นี้จริงๆ พอฉันคิดเท่านั้นเองฉันกลับกลายเป็นผู้หญิงทันทีเลยในตั้งแต่วันนั้น ฉันก็เลยอายท่านก็เลยหนีจากพวกเธอพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเดินมาอยู่ที่เมืองตะกศิลาเนี่ยนะแต่ฉันก็มีลูกสองคนนะลูกชายเนี่ยของฉันเนี่ยทาง เพื่อนเนี่ยโอ้โหตายทำไมกลับกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ แต่นี่ก็เลยถามว่าเดี๋ยวนี้พระมหากัจจายนะอยู่ไหนเอ้า เดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่เมืองนี่แหละเมืองตะกศิลานี่แหละเดี๋ยวนี้จึงอยู่ที่เมืองนี้อยู่นะเดี๋ยวนี้แต่ท่านมาเที่ยวธุดงค์มาทางนี้อยู่โอ้ถ้าอย่างนั้นก็เจ้าจงไปอดโทษท่านซะ ให้ท่านอดงดโทษให้ เออถ้าว่าได้ประมาทพลาดพลั้งก็ขอให้มหาเถระอดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถินลักษณะอย่างนั้นแต่ในโอ้ฉันไม่กล้าแต่ฉันอายเอาไม่อายไม่เป็นไรเอาจัด บ้านไว้กันแล้วกันนะผมจะไปเป็นนิมนต์ ผมจะไปนิมนต์พระมหากัจจายนะมาให้ฉันที่บ้านของเธอเองมันนางเนี่ยก็รับปากจากนั้นก็จัดเครื่องอาหารการบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างแบบทำแบบสมบูรณ์ที่สุดว่างั้นเถอะ ด้วยความเต็มใจ จากนั้นเศรษฐีหนุ่มที่เป็นเพื่อนกันก็เลย ไปกราบพระมหาเถระมหากัจจายนะมหากัจจายนะมองเห็นท่านก็จำได้ขอนิมนต์พระคุณท่านไปฉันที่บ้านของเพื่อนเพื่อนของผม ต่อมาพระมหากัจจายนะกับพระสงฆ์ ก็ไปฉันในบ้านของเขาตอนเช้าพอไปเห็นท่านก็นั่งนั่ง ประจำที่เสร็จเรียบร้อย ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านกับแฟนของเขากับผู้ชาย เขาก็เข้ามากราบพอมากราบเสร็จแล้วเขาก็ พระผู้เป็นเจ้า เนี่ยเพื่อนของ เพื่อนของผมเขากลับกลายเป็นผู้หญิงเอาพูดให้พระผู้เป็นเจ้าฟังซินางนี่ก็เลยพูดให้ฟังว่าวันนั้นได้พบพระผู้เป็นเจ้าที่ ได้ฉันได้ข้าพเจ้าได้คิดอย่างนี้อย่างนี้กับพระคุณท่าน ขอให้พระคุณท่านอโหสิให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าให้ข้าพเจ้าได้เป็นบาปเป็นกรรมเพราะความคิดของข้าพเจ้า พระมหากัจจายนะท่านว่า เออเรางดโทษให้ เพราะว่าเขาเวลาเขาเวลาเขากล่าวอย่างเขาก็หมอบหมอบกราบลงนะกราบลงเขาก็พูด พอพูดพระมหากัจจายนะท่าน อ้าว เธอจงลุกยืนขึ้นเราให้อโหสิ เเรางดโทษให้แก่เธอ จากนั้น พอพระมหากัจจายนะงดโทษให้เท่านั้นเอง นางนางนางนั้นลุกขึ้นมากลับกลายเป็นผู้ชายเดี๋ยวนั้นเลยว่างั้นเถอะ พอเป็นผู้ชายเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาอย่างไงอะไรทีนี้แฟนตัวเองก็เป็นผู้ชายตัวเองก็เป็นผู้ชายเนี่ย ก็เลยบอกว่าเออ ก็เลยมอบเอาลูกของฉันสองคนเนี่ย ให้มอบให้เธอนะให้เธอเลี้ยงนะทีนี้นะ แล้วก็ดิฉันคงเกิดมาชาตินี้ ทั้งเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายมันเรื่องที่เป็นหน้าอดสูเหลือเกินฉันจะบวชอะทีนี้ฉันฉันเป็นผู้ชายแล้วทีนี้ ฉันจะไปบวชครับพระมหากัจจายนะละทีนี้จากนั้นก็เข้าไปบวชพระมหากัจจายนะท่านก็ให้บวชให้บวชเป็นพระไปบวชเป็นพระก็ตั้งชื่อว่าพระโสระยะ พระโสระยะภิกษุ จากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ไปตามพระมหากัจจายนะ บ้านเล็กเมืองน้อยเขาก็รู้เลยว่าเนี่ยพระโสระยะเนี่ยอยู่ที่เมืองโสระยะเป็นผู้ชายได้ลูกสองคน พอไปเมืองตะกศิลาเป็นเมียเขา เป็นภรรยาของเขาได้ลูกสองคน แต่ได้เขาก็ถามว่า โสระยะลูกที่เกิดกับท่าน ที่ท่าน ได้ลูกกับเมียที่เมืองโสระยะเนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ยท่านท่านรักใครมาก ลูกสองลูกสองสองฝ่าย อันหนึ่งออกมาจากท้องตนเองอันหนึ่งออกมาจากท้องภรรยาเนี่ยท่านรักใครมากโสระยะเนี่ยบอกว่าโอ้ รักลูกที่ออกจากท้องตนเองมากกว่า คือมาเทียบกันไม่ติดเลยเหมือนกัน รักมากออกมาจากท้องเองรักลูกที่ออกจากท้องตนเองมากกว่า ลูกที่ออกมาจากท้องภรรยา ใครถามท่านก็พูดอย่างนั้นใครถามพูดก็พูดอย่างนั้นทีนี้ คนทั้งหลายมันก็ใครๆก็อยากจะรู้ทีนี้ต่างคนก็ต่างมาถามเหมือนกัน ท่านก็หลบไปอยู่ตามลำพังทีนี้ ไม่สู้หน้าคนเลยที ท่านก็ดูใจของตนเองอยู่ตลอดเวลาทีนี้พระโสระยะ ท่านก็เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดมาน่ะมันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะเกิดมาแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย มนุษย์ชาติมันต้องเป็นอย่างนี้ จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านอยู่ตามลำพังนะท่านภาวนาดูตัวของท่านเอง อยู่แบบ เดี่ยวเดี่ยวเปี่ยวเปี่ยวเพราะงั้นแต่ไม่คลุกคลีกับใครๆเพราะหลีกหลีกออกจากหมู่คณะนะในเมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้วทีนี้ พระก็ไปถามท่านเลย พวกญาติโยมพระถามท่าน เลูกที่เกิดกับท่าน เออ สมัยเป็นผู้หญิงเนี่ย กับลูกของท่านที่เกิดที่เป็นท่านเป็นพ่อบ้าน ท่านรักใครมากกว่ากัน ท่านบอกว่า ผมไม่เยื่อใยผมไม่มีความรัก เออทั้งสองฝ่าย ความรักไม่มีในผม ความเกลียดความชังไม่มีในผมผมไม่รักไม่เกลียดไม่ชังอะไรทั้งหมดเดี๋ยวนี้ พวกนั้นได้ยินโอ้ พระโสระยะเนี่ย เอออวดอุตริมนุสธรรม ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ยถ้าคนไม่ รักไม่เกลียดไม่โกรธเนี่ยก็พระอรหันต์เท่านั้นนะอันนี้ไม่น่าจะเป็นนะ พูดสูงเกินไปแล้ว คนเขาก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าพระโสระยะเนี่ย อวดอุตริมนุสธรรม อวดอ้างว่าตัวเองไม่รักไม่เกลียดไม่โกรธ อีกแล้วนะ พระพุทธเจ้าท่านว่าเออบุตรของเราโสระยะเนี่ย เขาเป็นพระอรหันต์แล้ว จากนั้นคนทั้งหลายก็เลยไม่กล้าที่จะถามท่านเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะ อันนี้คือมาในพระไตรปิฎก พระโสระยะเนี่ย การทำกรรมทำได้สามทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เพราะนั้นเรื่องมโนกรรมไม่ใช่ของเล็กน้อยเหมือนกันเพราะนั้นการคิด ก็ต้องมีธรรมะในจิตในใจเหมือนกันเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่องมโนกรรมเป็นสิ่ง ที่ สมควรจะระเวียงระวังเหมือนกันนะ สรุปแล้วก็คือความคิดในใจ เพียงความคิดเพียงในใจเท่านั้นก็เป็นบาปเป็นบาปอกุศล
ลำดับที่หนึ่ง คติธรรมก่อนฟังธรรมแผ่นที่ห้าสิบ โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี
คติธรรมก่อนฟัง เอ็ม พี สาม แผ่นที่ห้าสิบ ให้คติธรรมหัวข้อว่า ความอดทนเป็นตปะอย่างยิ่ง คำว่าอดทน อดทนในที่ทุกสถาน ตลอดกาลทุกเมื่อ ไม่ว่าการนอกการใน ไม่ว่าธุระการงาน เราต้องมีความอดทนเป็นพื้นฐาน อย่างเราจะทำงานสิ่งไหนก็ตาม เราต้องอดทนต่อ ร้อนต่อหนาวต่อหิวกระหาย แต่เมื่อเราเข้ามาทำงานในชุมชน เราก็ต้องอดทนต่อ ความ นินทากาเลและความติฉินนินทาในหมู่ในคณะ ตลอดถึงการดูถูกเหยียดหยามในหมู่ในคณะ คำว่าอดทนคำนี้ใช้ได้ ตลอดกาล อย่างพวกเรานั่งสมาธิอย่างนี้ เราก็ต้องใช้ความอดทนเป็นพื้นฐาน คำว่าขันติคือความอดทน คำนี้ ใช้ในที่ทุกสถานเพราะนั้นคนที่มีขันติคือความอดทน ไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด มองดูแล้วก็สบายใจกับผู้บังคับบัญชาหรือลูกน้องหรือบริวาร ทุกหมู่เหล่าที่มาเกี่ยวข้อง ผู้ที่มีความอดทน ก็สบายใจถ้าหากว่าผู้ที่ตรงกันข้ามไม่มีความอดทนเลย ผู้ที่อยู่ใกล้ก็ทำให้อึดอัดไม่สบายใจกับ ผู้ที่อยู่ใกล้ เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย อยู่ณสถานที่ใด ขันติคือความอดทนคำนี้นะ ให้อยู่ในจิตใจของพวกเราตลอด ไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดจะเป็นที่ยอมรับ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดถ้าอยู่เป็นลูกน้องก็เป็นที่ยอมรับ ของเจ้านาย ถ้าหากว่าเป็นเจ้านายเขา ก็เป็นที่ยอมรับของลูกน้อง ตลอดถึง หัวหน้าครอบครัว หรือว่าอยู่ในครอบครัว ถ้าผู้ใดไม่มีความอดทนอยู่ในครอบครัวครอบครัวนั้นก็ รู้สึกว่า ละสัมละสาย แต่ถ้าว่าครอบครัวใดมีความอดทนอดกั้น ให้รู้จัก การวางตัวให้มีความอดทน ความอดทนคำนี้จะเกิดประโยชน์ ต่อพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านไปอยู่ณสถานที่ใดขันติคือความอดทนคำนี้ จะใช้ได้ ไม่ว่าการนอกการใน ไม่ว่าอยู่ณสถานที่ใดถ้าเรามีความอดทน บางครั้งก็มีความอดทนไปสักนิด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อยราบรื่นไปได้ แต่ถ้าเราขาดความอดทน ในชุมชนสังคมหรือในเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น โอกาสที่จะแตก กระจุยกระจายกันได้ง่ายในหมู่คณะ เพราะนั้น ขอให้พวกเราทุกๆท่านเมื่อได้ยินได้ฟัง เอ็ม พี สาม แผ่นนี้แล้ว ให้พยายามตรวจตราดูตนเองว่าความอดทนของเรามีมากน้อยแค่ไหน ถ้าความอดทนของเรามีน้อยเราก็ควรจะพยายาม ตั้งความอดทนให้มากขึ้นไปกว่า แล้วก็พวกเราจะประสบแต่ความสุขความสบายใจ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้มาคุ้มครอง พวกเราท่านทั้งหลาย ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความ เย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆท่านเทอญ เทอญ